สรุปแล้วคือผู้ปฏิบัติเนี่ยไม่ควรจะปฏิบัติเฉพาะท่านั่งอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ยจะกำหนด นะก็กรรมฐานจุดใดจุดหนึ่ง นะก็ควรจะทำทั้งสี่อิริยาบถคือ อิริยาบถ เห็นกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมหรือว่าจะนั่งนอนยืนเดิน หลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะเราต้องปฏิบัติหมด ทุกอิริยาบถ นะถ้าเราจะกำกำหนดเป็นสิ่งเดียวก็ได้ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธก็พุทโธให้มันได้ตลอดเวลานั่นแหละมันเป็นการรักษาอารมณ์ไปด้วย ให้มีสติอยู่กับพุทโธมันจะเกิดสมาธิอยู่กับพุทโธ มีถ้าเรากำหนดสติกับพุทโธร้อยคำพันคำหมื่นคำแสนคำมันก็ได้ความตั้งมั่นร้อย ร้อยพัน หมื่นแสนอะไรตามลำดับก็อยู่ที่การกระทำของเรานั่นแหละ เราจะทำมากทำน้อยขนาดไหน นะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยอาศัยการกระทำให้ต่อเนื่องด้วยนะชัดเจนและก็ต่อเนื่อง มันถึงจะเกิดสมาธิ นะเกิดการพัฒนาเพิ่มขึ้นดีขึ้นตามลำดับ แต่ไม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 ่ใช่ว่าจะทำอะไรจนเกินตัวจนเกิดความวิปลาสเกิดขึ้น ฉะนั้นไอ้เรื่องการป้องกันการวิปลาสเนี่ยก็จะต้องอาศัยสัมปชัญญะเข้าช่วย ในการ นะระลึกรู้ไม่ให้หลงไปในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยที่เกินไปเพราะมันทำให้เกิดการการวิปลาสได้เหมือนกันจำเป็นต้องมีสัมปชัญญะ นะคือมีสติและสัมปชัญญะสองอย่าง